เป้าหมายใหม่ restart เครื่องปั่นไฟในชั้นใต้ดิน ซ่อนตัวในตู้ล็อกเกอร์ อย่าได้ลองพยายามต่อสู้ อุ้ย พี่เบิ้ม เฮ้ย เชี่ย โอ้ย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 ไต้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  อุ้ย พี่เบิ้ม กูทำอะไรมึงวะเนี่ย มึงรู้ได้ไงกูอยู่ในด้าน ชิบหายแล้วทางตัน ไม่ อื้อหือ อื้อหือกูแตก อ๋อซ่อนตรงนี้กูวิ่งออกไปทำไมกูซ่อนหลบ ปัจจุปึ๊บ ไม่ได้แดกกูหรอก กดเมาส์ซ้ายเพื่อออกโอ้ยขอออกทีหลังแล้วกัน เฮ้ยมันดมกิน แกอยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะไอหมูน้อย ฉันหาแกเจอแน่ อุ้ยเปิดตู้ข้างๆอุ้ย ตัวอย่างใหญ่ ไปดิ ไปสักที อ่าไปแล้วกูออก อุ้ย ความอดทนคือหลักสำคัญของการสืบสวน อดทนจนตายไปแล้ว อุ้ยเมื่อกี้มันอะไรกันนะ พี่เบิ้ม อุ้ยเอกสาร ปุ๊บ ประมาณว่าแบบ โรงพยาบาลเนี่ยมันมีคนตายจริงนะครับแต่ว่า มันไม่มีหลักฐานเอาผิดไงมันเอาผิดไม่ได้ เออ อันนี้มันห้องที่พี่อ้วนเข้าไปวะกูไปเคาะห้องมันงานเข้าแล้ว <laughs> ไปเคาะห้องมันทำไม โอเคเราต้องลงไปชั้นใต้ดินใช่ปะเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างล่างผมเห็นบันไดลงอยู่แบบๆนี่บันไดลงที่ไม่อยากลง <coughs> อุ้ยเห็นเงาด้วย นึกว่าโกโปร ปัชวาบ โอ้โหห้องมืด ซอกมีซอกให้เข้าเข้าเลย เอกสารมาวางในตรงนี้เนี่ย ใครเข้ามาบันทึกในนี้ประมาณว่าเป็นผู้หญิงที่กลัวปืน แต่ว่าพอโดนสะกดจิตหลับปุ๊บก็สามารถหยิบปืนได้อะไรอย่างนี้ โอ้โหมีที่แบบพาพากลัวให้ตาย หุ้ย ใครอะใครกัน ใครใครเอ็งเอ็งอะใคร <laughs> ฉันฉันอะคือนักนักสืบนะนะนายอะใคร เปิดปั๊มแก๊สสองปั๊มและเบรกเกอร์หลักเพื่อ restart เครื่องปั่นไฟ งานเข้าแล้วสองปั๊มนี่มันปั๊มไหนบ้างวะ มีห้อง มีห้องเล็กๆอึ๊บ ปิดประตูอุ้ยปิดซะดังเลย เฮ้ยมีล็อกเกอร์ ปึ๊บ กด กูว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่แหละมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ กู หลบ มันมาแล้ว อย่าเลย อย่าปล่อยให้ฉันเลือกเลย มันไม่รู้ว่ะ มันเปิดล็อกเกอร์ ไม่มีร่องรอยแน่นอน ผมมันหลบเนียน ผมเนี่ยชนะการหลบโอลิมปิก น่าจะไปแล้วล่ะมั้ง ไปแล้วครับ ปั๊บ เป็นแบตกับตัวอะไรวะ โอ้ตัว อาร์ อุ้ย reload พร้อมยิง อุ้ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อย่าอย่า ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อื้อหือเช็คอันเดิม อืม ก็แค่ผีอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่มีผู้เองแล้วยังมีผีอีกเหรอ โอ้ยกูเจอกับอะไรวะเนี่ย โอ้ยเจอกับไอ้พวกนี้แล้วกูต้องเจอผีอีก อุ๊ยอุ๊ยยังอยู่มันยังอยู่ แง้มหน้า เอาดิ เอาดิจุกอะ ไปแล้ว กูรันแล้ว ปิดประตูใส่ก่อน ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ช่วยพี่ด้วย ปึ๊บปิดล็อกเกอร์ อือหืออือหื อือหือ อือหือโอ้โห ไม่ใช่มาโก้ ฉันไม้ ไม้เอง จำไม่ได้เหรอที่เจอกันน่ะร้านก๋วยเตี๋ยวอะ ที่ที่เราขโมยลูกชิ้นนายอะเราขอโทษ อือหือแบตจะหมด ชักแม็กก่อน โอเค ไปยังวะ พวกนี้แม่งชอบชอบลีลาหน้าห้อง โอเคไปละ แบตเตอรี่ของดีไม่ใช่ขิงดอง เฮ้ย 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 ไปพังห้องไหนวะ กูหลอนหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้มีที่ให้จำอยู่ ทางนี้เป็นทางที่เราวิ่งเข้ามาใช่ไหม โอเค ปึ๊บโดดข้ามมา ปิดประตูแป๊บปิดซะดังเลย เครื่องใน อุ้ยมันกดดันซะเหลือเกิน จ้าเอ๋ เฮ้ยเฮ้ย มีความรู้สึกเหมือนมันจะเห็นเรา แค่ความรู้สึกความรู้สึกก็พอละกูไปละอืมปิดประตู แบตเตอรี่อันนี้ของดี สับสวิตช์ โอเคครับหลังจากที่เราสับเนี่ยน่าจะมีเรื่องนะฮะ มีล็อกเกอร์แค่สองอันวะ มันมาแน่เลยท่านผู้ชม เชี่ยมาแล้ว ปุ๊บ อุ้ยเชี่ยกดผิดอ๋ออ๋ออ๋อเยอะเยอะเยอะ หืม speedrun ครับ ก็มาดิครับ แม่ ปิดประตูชิบหายแล้วห้อง ทางตัน แอบ แอบไปอย่างเงี้ย อุ้ย แกอยู่ใกล้ๆใกล้มากๆใช่ใกล้มาก <laughs> กูเห็นไม้มึงเลยเนี่ย ไกลเกินรักษาระยะห่างหน่อย เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยใกล้มากใกล้มาก ใกล้จริง ไปแล้วไปแล้ว สับสวิตช์ตรงนี้สับสวิตช์เราขึ้นไป เปิดปั๊มแก๊สสองปั๊ม และเบเกอร์ เชี่ยเบเกอร์ตรงไหนอะ ไปแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้มันปั๊มแก๊สใช่ปะ เดี๋ยวชักแม็กก่อน อึ๊บ เอ่อ นี่ไงโอเค มันมาแล้ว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 มาแล้ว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 กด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 โอเค กลับ กูไปละ โชคดีครับ อืมความเสือกไม่เคยปราณีใคร ชิบหายแล้วบ้างไหนวะ อ๋อซอกโอเค ปึ๊บ เข้าซอกเปิดประตูใส่ก่อน สว่างแล้วเว้ย ไหนวะตรงนี้ เอาละ อืมกลับไปตีดอทต่อ โอ้โหประตูพังแล้วว่ะ ไม่ชอบเลยประตูพัง <coughs> แหมโทษทีนะอุ้ย อุ้ย อะไรอุ้ย เออ เออ
I'm sorry, my son.
พ่อต้องขอโทษลูก ด้วย
I didn't want to have to do this to you.
พ่อไม่อยากทำแบบนี้แต่เจ้า ยังไปไหนไม่ได้ยังก่อน
But you can't leave. Not yet.
ยังมีอะไรอีกเยอะ
There is so much yet for you to witness.
เจ้าต้องเป็นสักขีพยาน ไม่หลวง พ่อ
Will you see it?
ฉีดอะไรตัวผมเนี่ย
Can you?
เฮ้ยตำรวจมา
Our Lord, the Walrider,
พระเจ้าของพวกเราคือวอลไรเดอร์ฉีก
tearing his truth to the unbelievers.
กระชากความจริง สู่ผู้ที่ไม่เชื่อถือเฮ้ย
The only way out of this place is the truth.
What
Accept the gospel.
เชี่ยมีผีด้วย
All doors will open before you.
แต่ก่อนหลวงพ่อฉีดอะไรอะหลวงพ่อฉีดเป๊ปซี่เข้าตัวผมอะไม่ผมแฟนโค้ก ชิบหายแล้วโดนฉีดเป๊ปซี่เข้ากระแสเลือด สลึมสลือ โอ้ย อยู่ที่ไหน ทำไมมีรูปไม้กางเขนเต็มไปหมด โอ้ย เหมือนห้องที่แบบเอาไว้ขังคนบ้าเลยนะครับ โอ้ยยังยังใจดีมีกล้องให้ขอบคุณครับ ถ้าไม่มีกล้องนี่ตายเลยนะตัวนี้ยังผ่อนไม่หมดเลย Rest in peace โอเค อุ้ยอุ้ยน่าจะมีการบันทึกโน้ตของตัวเราไว้ หลวงพ่อมาตินพาผมมาที่นี่เพื่อให้เห็นอะไรบางอย่าง คิดว่าผมคงต้องมาเป็นสักขีพยานกับเรื่องบ้าๆหรืออะไรก็ตามที่เขาอยากจะนำเสนอผมเหลือเกิน แล้วด็อกเตอร์เวอร์นิกที่พูดถึงเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมด เขาตายไปตั้งแต่สิบปีที่แล้ว เลือดบนผนังก็เขียนเอาไว้แล้วนี่ว่าสู่สุคติ เนี่ย Rest in peace Rest in peace นะครับ กดเมาส์เอ้ยปุ๊บปุ๊บสไลด์ทัน แน่ ไม่ได้แดก คือไงหลบหลบแล้วไง เสียงอะไรอะ ไปแล้วมั้ง ปุ๊บปุ๊บสไลด์ออกมา เชี่ยอะไรวะเนี่ย เงียบเฮ้ย สวัสดีครับ อะไรอ่ะ
They shouldn't hurt you.
มันบอกว่าเขาทำอะไรฉันไม่ได้ไง แล้วถ้าแมวหนีไปล่ะ อืมอืม ชิบหายแล้วแม่งไปบ้าไปหมด
Who's this? Maybe Father Martin's man.
นี่ใครน่ะอาจจะเป็นสาวกของหลวงพ่อเมติน
Maybe.
มาติน
He looks nervous. I would like to kill him.
เขาดู ประมาทนะฉันอยากฆ่าเขาจังเลยอ่ะ
As would I.
<laughs> ชิบหายแล้ว
The preacher asked us not
กูเลื่อนกล้องขึ้นก่อน
It would be impolite.
อุ้ยไม่แก้ผ้า มันจะ เป็นการไม่สุภาพไม่ใช่ที่นี่
Not here. We give him a running start. There's an idea. And then we kill him.
ให้เวลากูหนีแล้ว แล้วเมื่อเราได้ฆ่าเขา
Slow.
เราจะฆ่าเขาอย่างช้าๆตอนนี้อดทนไว้ก่อน
I want his tongue.
ฉันอยากได้ลิ้นของเขาแล้วก็ ตับด้วย
And liver. They are yours.
แบ่งผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมเลื่อนกล้องขึ้นทันนะครับ ชิบหายแล้วจาก YouTube กูเหลืองกูจะเป็นแดงแล้ว กำลังเซฟเกม
You look like you've seen a ghost.
ตานายยังกับไปเจอผีมาเลยนะ <laughs> พวกมึงนั่นแหละผี ไม่ต้องมาทักเลย อุ้ยแต่คนนี้แบบหนักมาก
They'll tell you it's science, but it's not. They were
เฮ้ย
waiting for us.
ห้องนี้เปิดไฟ
Place.
เปิดไฟก็อุ้ยเชี่ย
Understood. They've always been here.
แย่เลยนะ โอเคประตูนี้เปิดอยู่ เปิดแล้วไงเข้าไม่ได้ ไอ้สองคนนี้มัน มันดิ สักตั้งดิ คือมันยังไง จับมันดิเบิ่มๆน่ะประตูล็อก ทำไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะห้องนี้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้แน่นอน เข้าไม่ได้ น่าจะต้องลงไปแต่ถูกแหละ เราจะพลาดอะไรบางอย่างไป โอเคประตูล็อก อุ้ย มีประเด็นทุกบ้านบ้านนี้มีประเด็นไหม เออมาไม้ครบ อุ้ยบ้านนี้ไปได้ อุ้ยเสียงอะไรวะ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น โอเคปีนขึ้นไป ฮึบ อุ้ยเชี่ย แม่ง แม่งเหลือง มึงมาเหลืองก็ตรงนี้คลิปกูจะเหลืองด้วย อย่ามา อย่ามาเหลืองตรงนี้ นายมาเหลืองตรงนี้นายจะทำให้คลิปเราเหลืองไปด้วยนะรู้เปล่า ปุ๊บเปิดไม่ได้โอเคแบตหมด ปุ๊บใส่แบตใหม่ Reload Animated โอเคบันทึกบันทึก บันทึกภาพและเหตุการณ์ไปเลย ที่นี่โคตรตืดจริงๆนะตืดขั้นสุด ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าความตายกำลังจะมาใกล้ตัวผมมากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ตัวเรานี่สะบัดเลยอะที่นี่แม่งโคตรตืด อุ้ย ค่อยๆไหลไปก่อน โอ้โหใครครับหน้า ข้างล่างนี่เป็นคนดีนะครับ หนวกหูเหลือเกิน พวกมันตามฉันกลับมาด้วย กูเจอมึงกูก็ปวดหัวแล้วกูเจอผีอีก เฮ้ย
You I didn't wait until I finished.
ทำไมทำไมนายไม่รอฉันเสร็จก่อนแต่ไม่เป็นไร ฉันเก็บเผื่อนายไปแล้ว หมายถึงอะไรวะ ไม่ต้องเก็บ เก็บเลยเผื่อกูไม่ต้องไม่เอา ตามรอยเลือด โอเคครับ อะไรเนี่ย นี่มัน โอ้ยมัน มันสู่วิจัยแล้วนะเนี่ย กำลังเซฟเกม วิ แทนแน่ อันแน่ แบตเตอรี่ I love แบตเตอรี่ จึ๊บ ประตูล็อก ใครมากระซิบกระซาบ นี่นี่เอง ลงไปท่อระบายน้ำเลยพวกนี้ เขาบอกว่าทางออกเดียวก็คือลงไป ลงไปในท่อ ลงไปในท่อระบายน้ำ ลงไป ดาว ดับ โอ้โหมึงชี้ซะกูไม่รู้เลยว่ากูต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้โห เอ้ย เอ๊ะ ไปทางไหนนะ ไปทางไหนนะ อึ๊บ ลงมา อะไรปิดประตูข้างหลังคุณเพื่อถ่วงเวลาผู้ไล่ล่า โอ้ย เทคนิคแต่ละเทคนิคขอบคุณครับ